องค์ชานติ วันนี้วันที่1เดือนมิถุนายนปี 2023 เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน ให้สัญญาว่าแน่นอนลูกจะผ่านด้วยเกียรติ สติปัญญาของลูกนั้นจะไม่เคยสงสัยเกี่ยวกับแม่และพ่อ แล้วลูกจะ เชื่อฟังและทำตามสีหมัด อยู่เสมอ คำถามของเมอรีในวันนี้ ประเด็นใดๆที่ลูกๆนั้นจะต้องอยู่อย่างระมัดระวังมากๆในขณะที่ชกต่อยอยู่กับมายา คำตอบในขณะที่กำลังชกต่อยจงอยู่อย่างระมัดระวังมากๆที่ลูกไม่ได้พัฒนาความสงสัยเกี่ยวกับแม่และพ่อ ถ้ามีความอวดดีที่ไม่บริสุทธิ์หรือการติดยึด หรือความโลภที่ไม่บริสุทธิ์สถานะของลูกก็จะถูกทำลาย ลูกควรจะมีความโลภที่บริสุทธิ์ที่จะได้รับมรดกสวรรค์ของลูกจากพ่ออันไม่มีขีดจำกัด และก็ให้มีการติดยึดอย่างเต็มที่ต่อพ่อผู้เดียว ลูกจะต้องตายในขณะมีชีวิต ฉันเป็นของพ่อผู้เดียวแล้วฉันจะรับมรดกของฉันจากพ่อผู้เดียว ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ให้สัญญากับตัวลูกเองเช่นนี้ จงมาเป็นลูกที่แท้จริงแล้วก็จะมีการบรรลุผลอันไม่มีขีดจำกัด ลูก เมื่อลูกมีความสงสัยลูกก็จะสูญเสียสถานะของลูก บาบานั้นให้เรารับมรดกจากบาบาอย่างเต็มที่ สาระของเมอรีในวันนี้จุดแรก จงเคลื่อนไหวไปในขณะที่เข้าใจละครอย่างชัดเจนมากๆให้เพียรพยายามแล้วก็สร้างรางวัลของลูก อย่าได้เพียงแค่นั่งลงและพูดว่ามันเป็นละคร จุดที่สองอย่าได้ไม่มีความเคารพต่อพ่อ ให้ทำตามสีหมัดของท่านในทุกย่างก้าวอย่าได้มีความสงสัยเกี่ยวกับพ่อ พรของบัพดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกอยู่อย่างเต็มไปด้วยความปรารถนาดีและความรู้สึกที่บริสุทธิ์ และอยู่อย่างพึงพอใจและทำให้ทุกคนพึงพอใจ ขอให้ลูกนั้นจงอยู่อย่าง มีความปรารถนาดีอย่างเต็มที่และมีความรู้สึกที่บริสุทธิ์และอยู่อย่างพึงพอใจและทำให้ทุกคนพึงพอใจ บรามินคือผู้ที่คงอยู่อย่างพึงพอใจตลอดเวลาแล้วก็อย่าทำให้ทุกคนพึงพอใจ เพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นไม่ว่าใครจะพยายามเขย่าลูกมากมายอย่างไร ลูกคงอยู่อย่างพึงพอใจแล้วทำให้ผู้อื่นพึงพอใจ ให้คงอยู่อย่างรู้สึกตัวถึงสิ่งนี้แล้วลูกก็จะไม่เคยโกรธ ถ้าใครนั้น ทำให้ลูกทำผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าอย่าได้โกรธ ในการพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงบุคคลนั้น แต่จงอยู่อย่างเมตตาและก็มีสายตาของความปรารถนาดีและความรู้สึกที่บริสุทธิ์ แล้วบุคคลนั้นก็จะถูกเปลี่ยนแปลงได้อย่างง่ายดาย คติพจน์จงมาเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ในความรักของพระเจ้า และอุปสรรคนั้นก็จะไม่หยุดลูก จงมาเป็นผู้ที่มีประสบการณ์กับในความรักของพระเจ้าและอุปสรรคจะไม่หยุดลูกได้ อัจฉะโอมชานติ